ก็จะ ประสานหัวหน้าเอาไว้แล้วก็จะผลักกลับเข้าไปอ่างฤาไน เพราะว่า เราก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวผมเป็นเจ้าภาพให้แล้วก็ลุยกันทีเดียวเลย พอดีนายเอาตังค์มาให้ทางนี้ก็ผมก็เลยเชิญมาให้ก็
ครับเข้าไปแล้วเข้าไปในเขา ครับ เจ้าหน้าที่กำลังไล่
รอน้ำแป๊บหนึ่งนะ
พอได้เนี่ยพอได้พอได้
แต่วันนี้ก็ได้นายกให้ประสานผลักดันได้หลายตำบล
พืชการเกษตรนี้เขาจะทำลายอะไรบ้างครับ
ครับ เป็น พืชยืนต้นนะครับมะพร้าวก็โดนขนุนก็โดน โดนหมดครับอย่างเมื่อคืนนี้ก็
โอเคครับ
โอเคโอเคครับขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝั่งโมแก้กับลูกลัง จุดตรงนั้นตรงโค้งที่เข้า
ฝั่งเขาเจอแล้วฝั่งนู้นกำลังไล่
ยูบอกเขารอน้ำก่อน
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบกี่ตัวเครียด
คันไหนไปประตูเหล็กคันไหนประตูเหล็ก
ประตูเหล็กประตูเหล็ก
ประตูเหล็กเข้าไป
ใช่ใช่ใช่
ไม่เราเกรดเดอร์ปรับได้ไหม
เดี๋ยวให้มันรับผิดชอบ เนี่ยแล้วเวลาพวกผมไล่อย่างเงี้ยมันง่าย
เจอกันอยู่ตรงนี้
ถ้าจุดไล่ไง
จุดก็ได้ยินเสียงกันแล้วครับ
แต่ว่าทางนั้นมันขึ้นยากผมขึ้นทางนี้
โอ้แล้วแต่พี่
หัวดิ ตามนี้รู้เรื่องครับ
ไหน3ทีมนะครับ3ทีมพอแล้วแล้วให้คนที่ทำหน้า คนนั้น
เอาตรงนู้นแล้ว
ส่งให้มีลูกผมเด้อ
โอ้ย
ส่งให้มีลูก
มา
เดี๋ยว
ไปด้วยกัน
เดินทางเดิน อันนี้เขาไปประตูเหล็ก
ครับประตูเหล็กครับ
ของกลางมันที่ไหนวะ